สวัสดีครับ เช้าๆแบบนี้ก็เอารอกของ เรียวบิ rx ศูนย์ มาให้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็น spool กราไฟต์นะครับ
ก็แค่เมนมา ทำไมฉันตกอกตกใจหมด ทำอย่างกับเมนมาครั้งแรก
นี่ครับ
ลูกมีเมนมา
เชิญคุณเจนครับ
หมุนลื่นๆนะครับตัวนี้ ดูการกลับกันนี่
ไม่ต้องเลยค่ะหมอ พูดตรงนี้ก็ได้
ครับ
หนูรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ประจำเดือนคลาดเคลื่อน
หมุน
ยายต้อง
หมุนเนียนไม่ขึ้นมือนะครับ
เป็นอะไรอะลูก
สภาพก็จะ ประมาณนี้ นี่ครับ
แกตั้งครรภ์ครับ
Made in Japan นะครับตัวนี้
แต่อายุครรภ์แค่สี่สัปดาห์ การฝังตัวยังไม่สมบูรณ์ ก็เลยหลุดออกมา
หน้ารอก
สาเหตุอาจจะมาจากการกระทบกระเทือนก็ได้
เปิด ปิดแข็งแรงครับ
คงต้องขอตรวจเช็คให้ละเอียดอีกสักครั้ง
มาดู เสียงครับนี่เสียง
แกท้องกับใครให้ยายต่อ หมอคะ ขอเวลาส่วนตัวเราสักครู่ค่ะ
เบรกครับ
แกท้องกับใครฮะ
ครับ
ไอ้ประพงษ์ใช่ไหม
ใช้ได้นะครับเบรก เดินหน้าถอยหลังได้ครับ
นั่นข่มขืนหนูเหรอ
กลับมา
ไม่ใช่ค่ะ
ก็จะมีเสียงของการกลับสไตล์วินเทจ จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ ริ้วรอย ริ้วรอยตัวบอดี้มีน้อยนะครับ รอกสภาพ น่าจะใช้งานมาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีริ้วรอยตรงตูดก็ไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยครับ ครับ
ลดไปเลย ยี่สิบสอง ชิ้น ปกติ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท แจกเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น โทรมาตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 เจ็ด หรือแอดไลน์มาได้นะคะที่
ไหนดูอะไรอีกอะ
นี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
การกลับได้ทุกอันนะครับ ครับ ก็โอเคครับ ตัวนี้ถือว่าสภาพสวยครับ ใช้งานได้ ครับ ฝากไว้หนึ่งตัวครับผม เคยิ่งเจริญเครดิตครับ